สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ Nonggames channel นะครับ วันนี้ก็จะพามาหมักดินนะครับ หมักดินเอาไว้ปลูกผักเนาะเรา ต้องหมักดินก่อนนะครับ วันนี้นะครับผมก็ จะมาหมักดินเนาะ วันนี้ก็จะ อุปกรณ์วัตถุดิบต่างๆนะครับที่ที่จะมาหมัก จะมีดินนะครับ แล้วก็จะมีปุ๋ยคอกนะครับ เราอยู่ในเมืองกรุงเนาะ วัตถุดิบการ ทำปุ๋ยมันก็จะหายากนะครับ แต่ของผมนะครับหลังบ้านนี่เป็นป่านะครับ เราสามารถนะครับ ไปตัดเอาพวกต้นไม้นะครับมาหมักไว้ ทำเป็นปุ๋ยก็ได้นะครับ แต่สำหรับคนที่หาไม่ได้จริงๆก็ ใช้วัตถุดิบ ที่มีนะครับผมก็ อย่างอย่างแรกเลยก็ต้องไปซื้อนี่ครับขี้วัว ขี้วัวมานะครับ อัตราการทำผมก็จะใช้ขี้วัวนะครับหนึ่งส่วน ต่อดินนะครับ ดินเก่านะครับที่ผมไปกองกองไว้แล้วก็ ไปไอ้นี่มาครับ ไปตักเอามานะครับ สามกระสามกระถาง ก็จะประมาณหนึ่งต่อสามนะครับ ก็จะทำการหมักไว้เนาะ หมักไว้ สักหนึ่งเดือนนะครับหนึ่งเดือนนะครับ หมักไว้ให้ครบหนึ่งเดือน นะครับผมก็จะ ทำกันเลยนะ นี่ครับเป็นดินเก่าครับ ที่ตักมานะเรียบร้อย ก็จะใส่นะครับขี้วัว ขี้วัวก็ซื้อมานะครับถุงยี่สิบบาท ก็ใส่ไป เศษหนึ่งส่วนสามก่อน อันนี้อันนี้อันแรก ก็คลุกเคล้าก่อนครับ ปุ๋ยก็จะเป็นฝุ่นๆละอองนะครับก็ต้องใส่ผ้าปิดจมูกด้วยนะ อันนี้ผมไม่ได้ใส่เอาแบบนี้เลย คลุกกันให้ทั่ว ชั้นแรก นะครับ แล้วก็ นี่ครับกระถางที่สอง ผมก็จะใส่ไปอีก นี่เลย คลุกคลุกเคล้าให้เข้ากันไปเลยครับ เราจะเพิ่ม แร่ธาตุอาหารเนาะ ให้กับพืชเราได้รับ แต่ว่าปุ๋ยอะ ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ย หมูขี้ไก่ขี้ หมูขี้เป็ดอะไรเนี่ยได้หมดนะครับ ก็จะทำแบบนี้เนาะ ใส่ไปเลยครบสามกระถาง นะครับ แต่ก่อนอื่นเลยอ่ะเราก็ต้องหมักดินก่อนนะครับเราเพิ่ม อินทรีย์วัตถุ นะครับ ใส่แบบ อย่างนี้ไปเลย หมักไว้ก่อนนะครับแล้วก็เราก็จะไป ทำการผสมกับ ปุ๋ย ปุ๋ยหมักของเราอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าใครจะทำแบบนี้ก็หมักไว้ก็จะ เอาไปปลูกเลย ก็ได้นะครับ ว่าผมว่า เอาหมักไว้ดีกว่า ให้จุลินทรีย์ก็ทำงาน ก็ดินเราก็จะได้ผสมผสานกัน ประมาณนี้ครับ ผมจะหมักใส่นี้ไว้นะครับ จะหมักใส่ ตัวนี้ อันนี้คือผสม คลุกเคล้ากันดีแล้วก็นี่เลย ประมาณนี้หรือว่าท่านผู้ชมจะ เทลงไปครั้งเดียวก็ได้นะครับ คือผมจะแบ่งให้เห็น เฉยๆนะครับว่า <laughs> ต้องเป็นแบบนี้นะ ประมาณนั้นครับ เทคลุกเลยก็ได้ครับ แต่กระถางรู้สึกว่าจะหนักหน่อย ก็จะได้ประมาณ หนึ่งกระถางพอดีอะ ตามที่ผมทำนะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูใกล้ๆ ออกก่อนครับ ดูใกล้ๆเลย ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ทำวิธีนี้ทำวิธีแบบง่ายๆก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราก็ไปนี่นะครับ เดี๋ยวนะ จับกล้องครับ ไปเอาน้ำหมัก น้ำหมักขี้วัวของเราเนี่ยนะครับ นี่เลยผมมากวนๆไว้แล้ว เอาไปลดลาดครับ เอาไปลดลาดงี้เลยครับ ลดให้ชุ่มเลยครับ ลดให้ชุ่มก็ เดี๋ยว รู้สึกว่าจะอุดตันละ ประมาณ สองถึงสาม ครั้งนะครับ เอาน้ำหมักขี้วัวของเราเนี่ยแหละ หรือท่านผู้ชมมีน้ำหมัก ปุ๋ยอะไรต่างๆก็ใส่ไปได้เลยนะครับ เนี่ยใส่ไปเลยหมักไว้ทิ้งไว้อย่างนี้ครับ พอหมักทิ้งไว้อย่างนี้แล้วก็ไม่ต้องทำอะไรเขานะ ก็ปล่อยเขาไว้อย่างนี้เลย ครับ ใส่ไปหนึ่งแกลลอน ทางนี้นะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวเขาก็เซตตัวทิ้งเขาไว้อย่างนี้ครับ ก็ พอถึงครบเดือนเราค่อยเอาเขามาพรวนนะครับ แล้วก็เอาไปผสมกับดินปลูกเนาะ เอ้ยไม่ใช่ ผสมกับปุ๋ยหมัก อัตราก็สองต่อหนึ่งนะครับ ปุ๋ยหมักก็จะหนึ่งแล้วก็ดินหมักเราก็จะสองส่วนนะครับ แล้วก็จะมาให้ดูครับ อันนี้ขยับไปก่อน มาให้ดูอันที่ผมทยอยหมักไว้เนาะ หลังจากไปต่างจังหวัดมา ผมก็กลับลงมาก็หมักเลยครับ นี่ครับ นี่ผมก็หมัก เอาน้ำมาลดนะครับ เมื่อเช้าก็ลองเอาพลั่วพรวนดินดู อ่ะ ก็โอเค นี่ครับ เริ่มหมักไว้นะครับ แต่ว่ายังปลูกไม่ได้ เพราะว่าผมก็ต้องให้ครบเดือนก่อน แล้วก็จะเอาไปผสมกับปุ๋ยหมักนะครับ ที่หมักไว้ อัตราสองต่อหนึ่งนะครับ ปุ๋ยหมักหนึ่งส่วน ดินหมักเราก็พอดีเลยครับ สองส่วน เดี๋ยวปลูกผักก็จะได้งามสวยนะครับ เราเพิ่มวัตถุอินทรีย์ด้วยการรดน้ำจุลินทรีย์ให้เขานะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอามารดพวกนี้ต่อเนาะครับ ปุ๋ยคอกนะครับที่เอาลงมาจากบ้านนะครับ ก็จะเอามาทำเป็นน้ำหมักขี้วัวนะครับ หมักต่อนะครับ หมักไว้นะครับ ลดไปเลยครับ อันนี้ผมลดราดสองรอบแล้วนะครับ อันนี้ก็ ลดราดอีก มีจุลินทรีย์อะไรก็ใส่ไปเลยนะครับ ดินเราจะได้ดี มีคุณภาพเนาะ เวลาปลูกผักนี่ก็จะจะได้งามนะครับ หมักปรุงดินไปเรื่อยๆนะครับ การทำเกษตรเนาะมันไม่ตายตัวนะครับ ไม่มีอะไรตายตัวเรา ปรับได้ตาม อ่า มันยังไงอะ ปรับได้หลายๆรูปแบบใหม่ๆนะครับ มีอะไรคิดค้นที่มันดีๆครับ พืชสามารถ ได้รับสารอาหารที่ดี เขาก็จะเจริญเติบโตเนาะ ใช่ไหมครับ นี่ก็หมักไว้ก่อนนะ ลดลดไปเลยอย่างนี้นะครับ ของผมจะลดแบบเข้มข้นเลยนะครับ อันนี้คือ <laughs> ไม่ได้ผสมน้ำนะครับ ท่านผู้ชมก็ถ้าเกิดใครจะผสมก็ได้นะครับ แต่อันนี้ผมเล่นแบบ ไม่ต้องผสมละ ใส่ไปหนักๆเลยครับ การทำ น้ำหมักขี้วัวก็ อยู่ในใต้คลิปนะครับ ก็ ถือว่า พัฒนา สูตรไปเรื่อยๆนะครับ ก็ทำยังไงเนาะ ให้แบบว่าการหมักขี้วัวเนี่ยเขาก็จะมีกลิ่นเนาะ เราก็ ปรับเพิ่มจุลินทรีย์ โน่นนั่นนี่ใส่ไปให้เขานะครับ ผมก็เริ่มทดลองไปเรื่อยๆนะครับ ก็กลิ่นก็เริ่มเริ่มลดลง คือไม่เหม็นมากเหมือนตอนแรกนะครับ เนี่ยผมก็ใส่ไปอย่างนี้นะครับ หมักทิ้งๆแบบนี้เลย ใส่ไปเลยแบบนี้ครับ ครับผมให้ครบหนึ่งเดือนนะครับ ครับคลิปนี้ก็นำเคล็ด เคล็ดไม่ลับนะครับ เล็กๆน้อยๆมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ ครับผม คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ